นะคะก้นจริงเนี่ยตีให้ดู เปี้ยนี่แน่นมากนี่ตีให้ดู ถ้าเราใช้กล้ามเนื้อยกทุกท่ามันไม่มีผิดส่วนใหญ่ผิดเพราะว่าใช้แรงเหวี่ยงช่วยไม่ว่าจะแรงเหวี่ยงของข้อศอกหรือว่าแรงเหวี่ยงของหัวไหล่สิ่งที่ทุกคนแบบ เหมือน keyword จำง่ายๆ ท่าแรกนะคะเราจะแบบกางแขนค้างไว้ อย่างนี้ไม่ตกเพื่อจะได้ใช้กล้ามเนื้อทั้งแขนเลยนะคะข้างที่ค้างก็ได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะเราจะยกในระหว่างที่ข้างนี้ค้างไว้ข้างนี้จะยกขึ้น ยกลงแต่สังเกตว่าส่วนใหญ่จะอย่างนี้ ทิ้งขึ้นทิ้งลงอันนี้คือใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่ อย่างนี้รู้สึกเลยว่าคุณใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่นะคะมันไม่มีการใช้แรงเหวี่ยงข้อต่อช่วยเด็ดขาดถ้าจะคิดจะฟิตแขนนะคะ ดูนะคะการยกขึ้นมันเป็นการดันขึ้นเหมือนลิฟต์เอ็กเวลาลงเราลงก็ต้องแรงต้าน แรงต้านแรงต้านแล้วมันจะอยู่แค่นี้มันจะไม่ตกมาอย่างนี้ อันนี้เราเหมือนเราถือดัมเบลค้างไว้ออกแรงถือออกแรงถือดัมเบลค้างไว้ไม่ปล่อยมันตกตามแรงโน้มถ่วงโอเคนะคะ ถือดัมเบลไว้ ยกขึ้นแบบศอกไม่งอยกขึ้นตรงๆนะคะ ค้างไว้เวลาลงนะคะให้ค่อยๆลงเหมือนลิฟต์ X แล้วคุณจะเกิดแรงต้าน แล้วก็จะใช้กล้ามเนื้อ เพื่อนๆลอง test ดูนะคะว่าการขึ้นลงอย่างนี้ สิ่งที่ออกแรงใช้หัวไหล่ถูกไหมผิดถ้าสมมติว่าเพื่อนทำแบบลิฟต์ X ยกค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงแบบลิฟต์ X ท้องแขนทำงานตอนลงท้องแขนทำงานตอนลงท้องแขนทำงานตอนขึ้นสันหน้าแขนทำงาน หน้าแขนทำงาน ลงท้องแขนทำงาน เห็นไหมว่าโค้ชอยู่อย่างนี้แล้วโค้ชไม่ทิ้งลงนะ ฉะนั้นทุกคนเข้าใจดีนะคะว่าการแบบขึ้นลงแบบลิฟต์ X นะคะทำให้กล้ามเนื้อแขนทำงานอย่างไร test ด้วยตัวเอง ฟังดีแล้วข้างละ10นะจ๊ะที่รักค้างไว้ข้างนี้ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วนะคะเราถึงเวลาสลับข้างตาข้างขวาค้างไว้ ข้างซ้ายขึ้นแบบลิฟต์ X ลงมาแค่นี้ลงมาแค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จบหนึ่งท่าเป็นไงเมื่อยแขนนิดๆไหมคะเริ่มเมื่อยแล้วเนาะต่อไปนะคะท่าที่2นะคะเราปกติเราจะเพรสอย่างนี้ตรงๆใช่ไหมปกติเราจะเพรสอย่างนี้ ตรงๆนะคะ เล่นหัวไหล่ถูกไหม แต่วันนี้เราจะเล่นแบบเฉียงๆ45 องศานะคะกล้ามเนื้อจะเป็นช่วงนี้เราจะเน้นช่วงนี้ถึงไหล่ช่วงนี้ที่ได้นะคะ จะยากขึ้นกว่าเพรสตรงๆนิดนึงนะคะยากขึ้นกว่าเพรสตรงๆโค้ชอยู่ไกลไปนะโค้ชรู้สึก โทษนะคะ เดี๋ยวไม่เห็นแขนโค้ชไม่ชัด ตัวใหญ่ขึ้นยัง ถือไว้นะคะไม่ใช่แบบ ปล่อยให้มันตกไม่ปล่อยศอกตกถือให้รู้สึกถือไหมออกแรงถือ ออกแรงถือให้รู้สึกว่าออกแรงถือ ดันออกตรงๆเข้าลงแค่นี้ให้รู้สึกว่าถือไม่อย่างนี้ อันนี้ผิด นะคะไม่มีการปล่อยดัมเบลตามมีตามเกิดเด็ดขาดถือออกแรงถือตลอดเวลานะคะ10 ทีเองนะ ไป เขมวหน้าท้องด้วยก็จะได้กล้ามเนื้อท้องนะจ๊ะที่รักเอาไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งนะคะไม่ต้องจำนวนครั้งที่มากนะคะเดี๋ยวไปหัดเอาเองเรามีเวลา3เซตนี้ก็กินเวลาเยอะแล้วนะคะถ้าชำนาญแล้วนะคะวิธีที่จะแขนกระชับอยู่ไวคือ ทำให้แบบ หมดหนึ่งท่าคือทำจำนวนครั้งที่แบบไปต่อไม่ไหวอะแล้วก็หยุด แล้วก็ พักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียวแล้วก็มา ท่าที่2ต่อเช่นพัก1 นาทีแล้วก็มาท่าที่2ต่อทำจนรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวอันนั้นคือการฟลิตกล้ามเนื้อแขนแบบจริงจังเร่งด่วนเร่งด่วนนะจ๊ะอันนี้แค่ฝึกแบบโฟกัสให้ถูกต้องฉะนั้นก็คือเราไปกันแค่นี้แหละ10 ทีนะคะต่อไปท่าที่3นะคะ ประกบดัมเบลข้างหน้าส่วนใหญ่จะทิ้งดัมเบลอยู่หน้าขาแล้วก็ดึงขึ้น ผิด บอกแล้วไม่มีทิ้งตามมีตามเกิดไม่ได้ถือดัมเบลอันนี้คือออกแรงถือถูกไหมคะอันนี้ออกแรงทิ้งออกแรงถือออกแรงทิ้งทิ้งผิดถือนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวดึงขึ้นให้ปีกตึง แล้วก็ค่อยๆปล่อยมันลงดันเหมือนดันลงออกแรงดันเวลาลงนะคะให้เรารู้สึกเราออกแรงดัน ออกแรงดันเหมือนนักกล้าม เวลาเขาออกแรงดัน นะคะออกแรงดันเราก็จะได้แขนที่กระชับทั้งแขนเวลาขึ้น ดึงขึ้นให้ปีกตึงเวลาลงออกแรงดันเบ่งกล้ามลง ขึ้นดึงให้ปีกตึงลงแบบเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามลงโอเคอันนี้ทำถูกหรือยังคะ ถูกแล้วเราไป10 ครั้งกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแฮปปี้นะคะน้องวันธิดานะคะไป ถือดัมเบลใครทิ้งดัมเบลอยู่นะขาผิดตั้งสตินะถือดัมเบล ออกแรงดึงปีกให้ตึง เบ่งกล้ามดันลง1ไป ดึงขึ้นที่ปีกตึงออกแรงเบ่งกล้ามดันลง2ไป3ดัน4ดึงให้ปีกตึงออกแรงเบ่งกล้ามลง5ไป6 7 8 9 10อ่ะไปแล้วนะคะ3ท่าออกกันให้ถูกด้วยนะคะ ถ้าดึงไม่ปีกตึงปีกรักแร้ปิ้นเนี่ยรักแร้ปิ้นเนี่ยก็ไม่ออก ออกแรงให้มันตึงเอาให้มันตึงเวลาดันลงเบ่งกล้ามนะจ๊ะต่อไปนะคะท่าที่3นะคะ อ่ะท่าที่3เดี๋ยวซินดี้ทำด้านข้างให้ดู ออกแรงถือดัมเบลเหมือนเดิมไม่ทิ้งอยู่หน้าขา ห้ามใช้แรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงหัวไหล่อันนี้ผิด มีตัวเหวี่ยงมีหูใช้ทั้งตัวเหวี่ยงใช้หัวไหล่เหวี่ยงผิด บล็อกลำตัว ยืดกระดูกสันหลังให้ตรงบล็อกหลังไว้นะคะหลังจะได้ไม่บาดเจ็บออกแรงถือดัมเบลทิ้งดัมเบลจะไม่ทิ้งหนูอยู่หน้าขา นะคะมันจะต้องห่างออกไปถือ ขึ้นคู่ ขึ้นไปคู่ ลงมาอยู่แค่นี้เพื่อให้เกิดแรงต้านตลอดเวลาถ้าอยู่อย่างนี้เกิดแรงต้านตลอดเวลา ถ้าอยู่อย่างนี้หมดแรงต้านหมดแรงต้านนะคะการเล่น weight training เป็นการนะคะเพิ่มแรงต้านโดยเฉพาะวันนี้ใช้ แรงต้านเพิ่มเติมจากอุปกรณ์ก็คือดัมเบลนะคะ ฉะนั้นถือไว้อย่างนี้นะคะถือไว้นะคะรับน้ำหนักดัมเบลตลอดเวลา ดันขึ้น ดันขึ้นแบบลิกเอฟเวลาลงช้าๆมันจะได้ท้องแขนถ้าลงแบบฟึบ ท้องแขนไม่ได้ใช้เลย ขึ้นได้หน้าแขนลงได้ท้องแขนโอเค นะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้ขึ้น สลับขึ้นสันแขน เวลาลงได้ท้องแขน หน้าแขน นะคะลงได้ท้องแขน สลับขึ้นสันแขน อย่างนี้โอเคซินดี้ทำให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำพร้อมซินดี้10 ครั้งนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่นเมื่อย <laughs> เดี๋ยวให้พักค่ะไป ถือ บล็อกหลังตรง ใครยืนหลังค่อมนะคะต้องมีสตินิดนึงนะคะเพราะว่าเราแบบจะเผลอตัวเนาะนั่งทำงานเยอะ ตอนนี้มีสติว่ายืดกระดูกสันหลังทุกข้อเหยียดตรงบล็อกหลังไว้ ขึ้น ลงแค่นี้เวลาลงช้าๆท้องแขนจะได้ทำงาน พลิก ขึ้นสันแขน ลงช้าๆเร็วอ่ะมันง่ายเร็วอ่ะมันใช้แรงเหวี่ยง ข้อต่อหัวไหล่ขี้โกงรู้เปล่า <laughs> ไป2พลิก หน้าแขน ลง4ขึ้น5ไป 6 7 8 9ครั้งสุดท้าย10พักแขนนะคะสังเกตว่าจะเมื่อยแขนมากนะคะถ้าทำถูกต้องนะคะถ้าใครแบบ เหวี่ยงแขนมันจะไม่ได้เมื่อยเลย แขนมันจะไม่ได้เมื่อยเลยเพราะว่าใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่ผิดมาตลอดนะจ๊ะ โอเค ตามนี้นะถ้าใครรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำผิดนะคะรีบรีบเก็บไว้ทำวันหลังเลยนะคะเซฟไว้ด้วยนะจ๊ะ แชร์ไว้ด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะท่าสุดท้าย kick back เวลา kick back นะคะอย่างแรกคือบล็อกหลังให้ตรงก่อน แล้วก็งอไม่มีการหลังค่อมอันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ผิดอันนี้ถูกโอเคงอหลังให้ถูกต้องก่อนอ่ะบล็อกหลังนะคะกระดูกสันหลังเหยียดตรง โค้งลงไปแบบตรงๆดัมเบลนะคะถืออยู่หน้าอก kick back ทีละข้างนะคะส่วนใหญ่จะ kick back ผิดตรงที่ว่า ยิงแค่เนี้ย ยิงแค่เนี้ย ถ้ายิงแล้วนะคะ เส้นนี้ ไม่จี๊ด ไม่จี๊ดไม่ตึงนะคะ ผิด นะคะเราจะต้องเหวี่ยงในระดับที่สูงพอที่ท้องแขนตรงเนี้ย ตึงขึ้นมาเป็นเส้นหรือว่าปวดขึ้นมาเป็นเส้นนะคะ โค้ชถึงให้ยืดกล้ามเนื้อก่อน อยู่ดีไม่ยืดกล้ามเนื้อเลยออกท่านี้ไปนะคะเส้นนี้อักเสบเลย ออกถูกต้องนี่แหละอักเสบบอกได้เลยเป็นเพราะว่าไม่ยืดกล้ามเนื้อมาก่อนนะคะฉะนั้นเหวี่ยงขนาดนี้ผิด เหวี่ยงอย่างนี้ ท้องแขน เหวี่ยงอย่างนี้ผิด เหวี่ยงอย่างนี้ ให้ท้องแขนตึงไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเทรนเนอร์ก็ไม่รู้ดีเท่าตัวเรา ถ้าเราเหวี่ยงแล้วเส้นตรงนี้ตึงถูกต้องจบเช็คกันเองนะจ๊ะที่รัก อ้าวไป เก่งแล้วทำคู่ได้ นะคะ ถ้ายังไม่เก่งทำทีละข้างแบบนี้ อ่ะบล็อกหลังโค้งหลังมาตรงๆไม่หลังค่อมไปยิง 1 2อ่ะซ้ายขวานับ1ลืมไป 2 3 4 5 6ระดับความสูงนะคะ มีผลมาก 7 8 9 10อ่ะ5ท่า แบบเมื่อยพอสมควร ยกแขนไว้อ่ะเตรียมขึ้นลิฟต์ X นะคะถือดัมเบลยกขึ้นข้างละ10ลงช้าๆลงแค่นี้1 2 3ขึ้นตรงๆห้ามใช้ศอกช่วยห้ามใช้หัวไหล่เหวี่ยงนะคะ4 5ดันขึ้น6ลงแบบลิฟต์ X ขึ้นแบบลิฟต์ X 7 8 9 10เสร็จแล้วนะคะสลับข้างตาข้างนี้ถือค้างบ้างนะคะอ่ะใครรู้สึกว่าเพื่อนแขนใหญ่อยากให้เพื่อนแขนเล็กแชร์ไปฝากเพื่อนกันด้วยนะจ๊ะที่รัก ชูไว้เตรียมตัว1ลงแค่นี้ลิฟต์ X ขึ้น ลงแค่นี้2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะดันออกแบบ45องศานะคะ ถือดัมเบลห้ามทิ้งดัมเบลตามกฎ นะคะถือดัมเบลไว้ ทิ้งผิดถือ ดันออกแบบ45องศา ดันแบบลิฟต์ X นั่นคือการดันดัมเบลอย่างถูกต้อง ดัน1 2 3 4 5ยิ้มเข้าไว้อย่าให้รู้ว่าหนัก6 7 8 9 10 ลง ต่อไปนะคะท่าที่3เราจะดึงปีกกันแล้วนะคะลดปีกรักแร้กันนะคะลดปีกรักแร้อย่าลืมนะคะเวลาลงแบบนักเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามลงด้วยนะคะ ถือดัมเบลห้ามแนบติดหน้าขาถือยกออกมาข้างนอก ยกออกมาข้างนอกนิดหนึ่งดึงปีกตึง ลงแบบเบ่งกล้าม1ลงแบบเบ่งกล้ามขึ้นปีกตึง ลงแบบเบ่งกล้าม2ไปอย่างเร็วกว่าเซตที่1นะคะ3ใครอยากฟังอธิบายชัดเจนแชร์ไปฟังเซต1นะคะ4ไป5 6 7 8 9 10เป็นไง นะคะเดี๋ยวเราจะคลายกล้ามเนื้อนิ้วกันนิดนึงนะเริ่มเมื่อยกันแล้วนะคะต่อไปนะคะ ท่าต่อไปนะคะยกคู่ไม่มีการถือดัมเบลแนบหน้าขาเด็ดขาด ยกห่างออกมาถือดัมเบลตลอดเวลา ดันขึ้นแบบลิกเอ็ก ลงแบบช้าๆแบบลิกเอ็กลงให้ช้าๆนะจ๊ะ พลิก ขึ้นเล่นสันแขน ลงแบบช้าๆท้องแขนจะได้ทำงานนะคะ อย่างนี้1แล้วนะต่ออีก9ทีค่ะ ห้ามใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่ช่วยไม่งั้นไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อแขนนะจ๊ะ ไป2วันนี้เรียบร้อยนะคะ ไป วันนี้โค้ชเรียบร้อยไม่กระโชกโคกห้างนะคะเพราะว่าไปวัดมาบริบทแม่ชียังอยู่ <laughs> ไป 4ห้ามใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่เด้อ 5 6 7 8 9 10โอเค สุดยอดค่ะโค้ชสุดยอดนี่เมื่อยใช่ไหมคะ <laughs> เมื่ออะไรนะคะเบื่อความจนนะคะสุดยอดที่คือเมื่อยแขนสุดยอดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสปป.ลาวนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะสปป.ลาวนะคะสวัสดีคุณพอนนี่ออนนะคะ ต่อไปนะคะท่า5กันนะคะ ไป กระดูกสันหลังยืดตรงยางห้ามหลังค่อมนะ เดี๋ยวไม่งั้นจะบุกปวดแถวแถวสะบัก กลางหลังเลยระหว่างสะบักสองข้างถ้าเราหลังค่อมบ่อยๆเนาะยืดกระดูกสันหลังตรงลงมา ตูดโด่งนิดหนึ่ง ยิงให้หลังแขนตึง ยิงให้หลังแขนตึง1ไป 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคใครรู้สึกว่ายืนยากก็ งอเข่าได้งอเข่าได้ งอเข่าได้ไม่ผิดนะคะหรืออย่างนี้ย่อเล็กน้อยก็ได้ที่สำคัญมันอยู่ที่ยิงหลังแขนตึงหรือเปล่ายิงหลังแขนตึงหรือเปล่า นะคะยิงหลังแขนตึงจบนะคะ ถ้าย่อเข่าแล้วรู้สึกว่ายืนง่ายกว่าก็ย่อแบบนี้ย่อแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะคะแล้วก็ไปอย่างนี้ไปให้หลังแขนตึง ไปให้หลังแขนตึงประมาณนี้ ค้างไว้ ถือไป 1 2 3 4 5 6 7ห้ามใช้แรงเหวี่ยงหัวไหล่นะคะ8แขนขึ้นแบบลิดเอ็กนะคะ9 10อ่ะสลับข้างนะคะตาข้างขวาชูไว้ นะคะ ข้างนี้ไปกำขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ท่าที่สองนะคะ เดี๋ยวถือดัมเบลไว้นะคะ ที่เหนือหัวไหล่ แขนศอกอย่าแนบตัวนะใครเอาแขนศอกแนบตัวผิดนะคะ อ่ะถือดัมเบลไว้เดี๋ยวเราจะดันแบบเฉียงๆขึ้นไป นะคะเล่นเก็บหัวไหล่ส่วนบนจนถึงตรงเนี้ยวงเนี้ย นะคะ อ่ะมีแมวมายืดกล้ามเนื้ออยู่แถวนี้ <laughs> อ่ะโอเค10 ที ไป 1 2 3 4 5 6 7ดันออกนะคะ8ดันออก9ดันออก10อ่ะ ท่าต่อไปนะคะเล่นปีกนะคะถือดัมเบลห้ามทิ้งดัมเบล ถือดัมเบลไว้ที่หน้าขาเตรียมดึงปีกให้ตึง พร้อมหรือยังดึง ปีกตึงเบ่งกล้ามลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เล่นปีกไปแล้วนะคะ ต่อไป เป็นท่า ท่าที่4เตรียมตัวนะคะดันแขนขึ้นแบบลิฟเอ็กเวลาลงแบบช้าๆนะคะแล้วก็พลิกดัมเบลแล้วก็แล้วใช้สันแขนออกแรงสันแขน ดันดัมเบลขึ้นไป10 ครั้ง ลงมาแค่นี้พอนะ พลิก ดัน 1ลงช้าๆ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะ เล่นท้องแขนกันนิดนึงนะวันนี้ออกแรงเยอะมากนะคะเหงื่อซึมหัวเลยกันไหม <laughs> ยิงสันแขนให้ตึงนะคะยืนให้ถนัดแล้วยิง หลังแขนตรงเนี้ยให้ตึงขึ้นมาเป็นเส้นอยู่ที่ระดับความสูงนะคะว่างัดแขนสูงแค่ไหนนะคะ เอาแค่แบบหลังแขนตึง ไป รอบนี้ยิงคู่ดูก็ได้นะคะ ยิงสองแขน ขึ้นพร้อมกันไปเลย10 ทีลองดูลองดูยิงทีละแขนแล้วรอบนี้ขอยิงสองแขน ยืนให้มั่น ยิงไปสันแขนตึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10